นักเรียนใหม่คนที่สวยๆมาสองคนอ่ะเห็นหรือเปล่า เออ
ใครวะ
ไอ้ไอ้
ใครนะ
ผู้หญิงอ่ะ
นี่ก็จะยิงแนนโนะไง
ยูริกับแนนโนะไง
คุณนี่โบ๊ะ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 เลยอ่ะ
เราขออย่ายิงยูรีนะก้นมันแน่นดี
เออมาเลยมาแล้ว
มาแล้ว
โห
ไม่มีไม่เหรอ
มันเดินธรรมดาไม่ได้เลยเนี่ย
มาต้องนัง เจ๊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 พวกมันเป็นอะไรวะ
สงสัยเต้นละระบำปะ
มึงดูไงระบำ
เต้นอะไร
อะไรอ่ะ
ลีลาด
เซิงสวิง
เต้นแห้งๆอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องทำดนตรีให้เพื่อนเรานะ
ตื้อตุ้มตื้อ
เป็นเบียดกองเป็นกองเลย
จึงดงถือดิ้งติ้งงตองติ้ง
เตอะตึมตึมเตอะตึมเตอะตึมตึมเตอะเตอะตึมตึมเตอะตึมตึมเตอะตึมเตอะตึมตึมเตอะตึมตึมเตอะตึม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 
แนนโน
ยูริ
ถ้าแนนโนจะทำแบบนี้ทุกวัน ยูริว่า แนนโนคงตกงานแน่นอนเลยแหละ
ก็ไม่อะนะ เราคิดว่ายูริอะ ที่โหลดสุดในคลาสแล้ว อย่าคิดที่จะมาสู้กับแนนโนเลย
ก็ทุกวันเนี้ย แนนโนทำอะไรก็ไม่รู้ อ้อมค้อม ไม่ตรงเหมือนกับยูริ ถ้าเป็นยูรินะ ยูริฆ่าไปนานแล้ว
แต่แนนโนก็ยังไม่ชินกับ วิธีฆ่าเหยื่อของยูรินะ ยูริ แนนโนจะบอกอีกอย่างนะ ถอยห่างๆยูริโดนแนนแนนโนเข้าไป ใช้ไปเถอะ คนอย่างยูริอะไรยูริ
ถ้าแนนโนอยากลองดีกับยูริ และอยากตกงาน แนนโนก็มาลองดู มาลองกันดู
จะรออะไรล่ะ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวก่อน มันเกิดอะไรขึ้น แนนโนยูริ
ไม่มีอะไรนี่คะครู
ค่ะครู
เธอจะหมุนรอบห้องเรียนทำไมครูเวียนหัว เธอเป็นอะไร
เอ้ย ไอ้พวกผู้ชายนะมาจับตูดฉันทำไม
บ้านเรารวยเราเลี้ยงเราขอคนนี้เองแล้วเราเลี้ยง
ใครอ่ะ
พวกนายรู้หรือเปล่าว่าการจับตูดผู้หญิง
เธอเรามีเงินนะ
เฮ้ยอย่าไปจับตูดยูริ พวกนายนี่ทำไมเป็นคนแบบนี้
เต๊ะ เธอเห็นไหมใครยืนอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
ครู
ครู
มายืนนี่สิยูริ อธิบายความจริงให้ครูได้ยินสิ
ค่ะครู แนนโนอธิบายไป
ความจริงมันเป็นยังไง
ความจริงก็คือตอนนี้ยูริอยากเข้ามาแย่งแย่งซี
ไม่ใช่ครูถามว่าวันนี้เธอได้กินข้าวหรือเปล่า
ยังไม่ได้กินเลยค่ะครู
อธิบายใหม่สิ
คือตอนนี้ยูริเข้ามาในชั้นเนี่ยคือเขาจะมาแย่งซีนแนนโนค่ะซึ่งซึ่งแนนโนไม่ชอบเลย
ยูริไม่ได้มาแย่งซีนอะไรนะก็ถ้าคนเขาดีอยู่แล้ว แล้วก็แนนโนก็ทำอย่างดีไม่พอแนนโนก็ควรที่จะเป็นที่โหลถูกปะ
รู้ได้ยังไงว่าแนนโนยังดีไม่พอ
เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้ในคลาสของลีลาดครูจะให้เด็กๆจับคู่กันแล้วมาเต้นลีลาดแข่งกันระหว่างยูริกับแนนโน
ไอ้พวกผู้ชายมันจับตัว
จะไปจับก้นเขาดิโอ๊ย
เอ้ย
อย่า
หยุดก่อนฟังครูพูดให้จบก่อน
โอ้ย
ครูจะให้จับคู่กันแล้วก็มาเต้นแข่งกัน
คุณครูคะอันนี้หุ่นเหรอคะ
ปีบ้าว
ฝั่งนี้คือหุ่นเหรอทำไมไม่ให้เขาพูดอะไรเลยครับ
ไม่ค่ะครูหนูอยากจะถามเขาสักคำหนึ่ง
ว่าอะไร
พูดสักคำแล้วยังขึ้นมา
ผีเบ้าผีเบ้าไม่พูดอะไรในนี้
พูดดีๆนะเด็กเด็กหญิงแนนโนะเดี๋ยวก้านคอนะครับ
ยูริหาอะไรอ่ะ
แนนโนะ
ยูริหาอะไร
ผมหายผมผมหมุนผมหมุนโอ้แนนโนะยูริเป็นโรคโรคหนึ่งที่ขาดผมไม่ได้
หรอเหมือนที่ไปไปแล้วเหรอ
โป้โป้อยู่ไหน
ครับผม
ยูริเดินออกมาข้างหน้าครูจะให้เธอสองคนเป็นคู่เต้นลีลา
ชอบค่ะครู
ถ้ายูริว่ายูริ
เตะอยู่ไหน
ครับ
เตะมาหาออฟ
เด็กชายออฟเราเธอพาเราเต้นนะเราไม่เก่งเรื่องนี้
คิวคิวกู้กับเจี๊ยบนะ
แล้วไม่
กู้เต้นกู้กับเจี๊ยบเลย
เอ้า
โอมโอม
เอา
โอมคู่กับแจ็คกี้
โอ้ได้ครับ
แล้วแนนโนคู่กับใครเนี่ยทีนี้
แนนโนแนนโนเธอต้องมาเต้นคู่กับครู
เฮ้ย
เธอมีเสน่ห์มากสำหรับครู
เคยได้ยินไหม
ครูคิดดีแล้วเหรอคะ
อะไรนะ
แก๊ป
ครูคิดมานานพอสมควร
เคยได้ยินไหม
ถ้าเป็นยูริยูริฆ่าครูแล้ว
นี่แหละครูกับนักเรียน
ใช่
ใครเอารปภพวกนั้นออกสิ
เนี่ยเคยได้ยินไหม
เราจะมา battle กันเลย
เนี่ย
นายไม่ต้องเอาแล้วเราเอาเอายูริเราชอบยูริแล้วเราเลี้ยงยูริเอง
ก้นมันแขนมากเลยนะดูสิ
กูว่าเลยใช้ส่งซ่อนมา พวกมึงรู้ไหมว่ากางเกงในกูลายอะไร
อะไรเลย
สิงโตเสือดาว อย่าทำนะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
Are you ready?
Yes, I am ค่ะครู
ครูจะพาเด็กๆเต้นเพลงไม่ได้อยากเป็นเสือ